สบายดีทุกคนมาพ้อกับช่องชนบทลาวใต้เช่นเก่าเช่นเคยเด้อมื้อนี้ก็สิพาเลาะถนนคนเดินเมืองเวียงจันทน์เนาะแล้วก็สิพาไปเลาะแคมของทุกคนว่าสิงามส่ำใดเนาะเฮามานะไปกับชนบทลาวใต้เลยเนาะหลังจากที่เฮามาเที่ยวเมืองเวียงจันทน์เฮาก็สิได้มาเห็นถนนคนเดินเนาะเพิ่นก็สิขายของปกติเนาะก็สิคล้ายๆแบบอยู่ประเทศไทยเด้เนาะคล้ายๆถนนคนเดินประเทศไทยเนาะก็สิมีเสื้อผ้าหลายอย่างเนาะสิมีเสื้อผ้ามีอันนั้นแต่ว่าของก็อาจจะแพงกว่าประเทศไทยแน่เนาะเพราะว่าเป็นของนำเข้าทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนเลาะไปเรื่อยๆเนาะหลังจากที่เราเลาะออกจากนี้แล้วเราก็สิไปพาทุกคนไปเบิ่งริมแม่น้ำโขงเนาะทางแนบอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งหนองคายนั่นเองเนาะว่าสิงามส่ำใดทุกคนเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเด้อทุกคนก็สิมีเสื้อผ้าแฟชั่นเนาะเสื้อผ้าอันผู้สาวงามๆเนาะมีของขายทั่วไปคือกันกับประเทศไทยเราก็สิพาทุกคนเลาะไปเรื่อยๆเนาะหลังจากที่เราอั่นเลาะเสร็จนี้แล้วเราก็สิพาทุกคนไปเลาะอั่นริมแม่น้ำโขงทุกคนนี่เลยเนาะก็สิมีกระเป๋ามีเสื้อผ้าหลายอย่างเนาะนี่กระเป๋าเลยทุกคนของก็สิแพงกว่าประเทศไทยเนาะเพราะว่าเป็นของนำเข้าจากประเทศไทยนั่นเองเนาะเราก็สิไปได้คนก็หลายหลายเนาะเพิ่นมาเลาะส่วนใหญ่ก็สิเป็นนักท่องเที่ยวเด้อเพราะว่าบริเวณนี้สิเป็นหม้องแบบโรงแรมหลายๆเนาะถัดออกไปจากนี้คือใจเมืองเวียงจันทน์เลยทุกคนเราก็สิไปกันเรื่อยๆเนาะคนก็หลายหลายเนาะเราถ่ายก็ไปอีกไปอีกไปอีกทุกคนไปพู้นไปเรื่อยๆเนาะพู้นอยู่พู้นเนาะสาวลาวอั่นชนบทลาวใต้ก็สิพาทุกคนมาเลาะคือเก่าเนาะอาจจะพากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยคือเก่าเนาะไปพู้นทุกคนเนาะผู้คนก็สิหลายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆบัดนี้ทุกคนหลังจากนั้นก็นี่มีของเล็กน้อยเล่นของหยังหลายอย่างเนาะ มีรองเท้าเนาะ นี่มีร้านอันนี้เด้อทุกคนเดี๋ยวสิพาไปอันนั้นเด้อบัดนี้ นี่เครื่องประดับทุกคน <laughs> งามงามเนาะ ซื้อไปฝากพี่น้องได้ หลังจากที่เราออกมาจากเราก็สิมีเดินตรงนี้เนาะ เราก็สิไปตรงนั้นพู้นเห็นบ่ทุกคน ข้ามทางไปหั้นแม่นอั่น บริเวณชมวิวริมแม่น้ำโขงเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งหนองคายเด้อทุกคน บรรยากาศประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราสิพาอั่น ทุกคนไปเนาะไปริมแม่น้ำโขง ข้ามทางไปเนาะพู้นคนหลายหลายเนาะ นี่เราขึ้นมาฮอดแล้วทุกคน อีกฝั่งนั้นมันเป็นฝั่งหนองคายทุกคน ป๊าดวิวสุดยอดอลังการ งามงามเพิ่งเห็นครั้งแรกคือกันเด้อ รู้สึกดีใจหลายหลายเนาะได้เห็นบ้าดอยู่ นี่ชั้นเทิงเนาะชั้นล่างก็สิมีแบบของเล็กน้อยเล่นมีชิงช้ามีหลายอย่างเนาะเลยบริเวณเนาะ ป๊าดเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างไปใกล้ๆเนาะตรงนั้นเลยเนาะจักหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาเบิ่งนี่ก่อน เห็นแล้วก็ป๊าดบางผู้คนมานั่งเบิ่งเนาะบางคนก็ลงไปเล่นอยู่ลุ่มพู้นมีอาหารการกินเบิดของเล็กน้อยเล่นเนาะอีกฝั่งนั้นเป็นฝั่งหนองคายเด้อทุกคนนะ ที่เราแนมเห็นไฟไกลๆเนาะฝั่งประเทศไทยเด้น่ะ อันนี้เป็นฝั่งประเทศลาวเนาะ นี่เลยป๊าดงามบ่ทุกคน อลังการอีหลี ป๊าดเนาะ เพิ่นจัดได้งามอีหลีเนาะ เดบันไดลงเราอยากลงไปก็ได้เรา
ไปพุ่น
อันนั้นก็มีแต่โรงแรมเด้อทุกคน ไปแล้วเราสิย่างพาทุกคนไปสวนอีกสวนหนึ่งเนาะ พู้นไฟทางหน้าพู้นเนาะ
เอาคือโทษได้
พู้นป๊าดงามขนาดวิวบรรยากาศได้อีหลีเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปพู้นเนาะ ไปนำกันเรื่อยๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชนบทลาวใต้แหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชนบทลาวใต้คือเก่าเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งต่อไปนั่นเองเด้อทุกคน ป๊าดหลังจากที่เราย่างไปทางนี้แล้วป๊าดอันนี้แฮ่งงามเนาะเป็นสวนแบบคล้ายๆแบบสวนอาหารเนาะมีแต่อาหารการกินมีทุกอย่างเลยอยู่หั้นเนาะ มีทุกอย่างเนาะ แนวกินแนวอยากครบ แนวกินแนวอยากครบพูดพูดพูดป๊าดงามงามเนาะ สุดยอด ไปเรื่อยๆเนาะ ป๊าดก็จบแท้ เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตคือกันได้ถ่ายมาฝากทุกคนได้เบิ่งเนาะว่างามส่ำใดเนาะเวียงเวียงจันทน์ แต่ว่าสิบ่ได้ลงไปเนาะ เดี๋ยวเราสิไปอั่นถนนคนเดินอีกเด้อทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าด เรามาถนนคนเดินอีกเนาะเพราะว่าเราสิกลับแล้วเด้ทุกคน ไปเลาะอีกโซนหนึ่งเนาะ ของถนนคนเดิน ก็มีแนวขายคือเก่าเนาะ เพราะว่าเราสิกลับแล้ว เดี๋ยวเราสิพาเบิ่งถนนหนทางอั่นเมืองเวียงจันทน์คลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะฝากติดตามคลิป อี พี ต่อไปเนาะว่าสิมีหยังเนาะ สิพาเบิ่งถนนหนทางเมืองเวียงจันทน์ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดสิเนาะ สิพาเลาะเมืองเวียงจันทน์เนาะเอา อี พี ต่อไปเด้อทุกคน พาเลาะตลาดนัดแล้วก็พาเบิ่งริมแม่น้ำโขงเนาะ ถ้าพากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยคือเก่าเด้อ พาเลาะเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่องชนบทลาวใต้ก็คือสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเช่นเก่าเช่นเคยเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสิพาเบิ่งถนนหนทางเมืองเวียงจันทน์เนาะทุกคนบ๊ายบาย